โอเคครับผมก็อยู่กับผมนะครับเซฟ XYOU วันนี้มาเล่น Minecraft เซิร์ฟ mc-treenight นะครับ วันนี้ผมมาเล่นกับใครครับ
อันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ KiM Z นะครับเหมือนเดิมเลย ดูโอเรามาดูโอกันในเซิร์ฟไหนครับเซิร์ฟตอบมาดิ
อ๋อ เซิร์ฟ MCTC เอ้ยไม่ใช่ mc-treenight นะครับโทษทีครับโทษทีครับแอดมินครับ
NCT 9 ครับโอ้
โทษทีครับโทษทีครับแอดมิน
ย โอ้โห
โปรโมทผิดไปแล้วครับโทษทีครับไปครับคุณคิมเราต้องมาแนะนำแบบว่าผู้เล่นใหม่ก็คือ
ไป โอ้โหโคตรสวย
มัน warp teleport นี่อ๋อทุกคนน่าจะแบบว่ามันมีแบบว่าทุกคนต้องเข้ามารายละเอียดนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยอ้าวใครก็ไม่รู้นะครับคุณคิมพาไปใส่ยศตรงไหนครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ ลอง เข้ามาครับ ใส่ยศอะไรครับ
แบบว่าใส่ยศใส่เพศครับพาเขาแบบพาผู้ชมตรงไหนครับ
ใส่ผิดโอ้ แป๊บนึงนะครับหากัน
โอเคครับ
อันนี้คือ ยศตกแต่งนะครับอันนี้นี่มันก็มีฟรีนะครับใส่ฟรีก็เล่นได้นะครับนี่
อ๋อ ได้ครับคุณคิมครับเดี๋ยวผมขอ
น่ารักแมวเหมียวครับอ่ะฮะ
คุณคิมครับผมขอยืมตังค์คุณสัก100,000ได้ไหมครับเดี๋ยวผมโอนให้คืนผมใส่ยศให้ท่านผู้ชมดูครับ
เอา โอเค
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ลำบาก
ผมโอนให้คืออ้าวได้ครับแล้วอย่าอันนี้ครับผมลืมบอกไปนะครับท่านผู้ชมเซิร์ฟนี้มีการโอนเงินกันด้วยนะครับมีเงินไม่ใช่นะครับ ฟาร์มเก็บเงินใช่ไหมครับได้ครับคุณคิม
ไหนอะยัง แป๊บนึงนะครับ
มีการเก็บเงินในนี่ด้วยนะครับใช่ครับคุณคิมครับเก็บเงินแบบไปซื้อของใช่ไหมครับ อ้าวฮัลโหล
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับโอ้ยผมโห นึงนะครับผม โอ้ยโหยศอะไร
นะผมนัดกับอันนี้ไว้
ผมเป็นยศคนเหงาแล้วกันครับ โอ้ เอ้าคุณพิมพ์เป็นตัวสตีฟบอได้ครับนี่นะครับทุกคนพิมพ์ว่า PAY นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเพื่อนของเอ้าใครมาครับเนี่ยแล้วพิมพ์ชื่อเพื่อนของทุกคนครับ
อ้าว อ้าว เราลืมนะครับคุณเซฟครับเราลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
ผมต้องโอนให้คุณเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมยืมคุณมา100,000ผมใช้ประมาณแป๊บนึงครับ
อ่ะ
หมายว่าผมจะใช้อ๋อ100,000 ลบ 75,000ประมาณ 25,000ครับผมต้องให้คุณคิมคืนไปนะครับ
100,000 ลบ 10อ๋อโอเคครับ
นะครับผมต้องให้คุณคิมคืนไปนะอ้าวอันนี้นะครับหน่วย10ร้อยพันนะครับโอเคครับไปครับผมต้องให้คุณคิมครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห
แล้วคุณเห็นยศผมไหมครับ
อันนี้ครับ คุณได้อยู่ลืมอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่รู้จักครับไหมครับแล้วใส่เพศตรงไหนครับ
อ๋อ
ใส่เพศตรงไหนครับคุณคิม
อันนี้ครับแล้วก็อยู่กับยูริฮาร์นะครับผมอ่ะเซฟ
ครับผม
เราจะบอกอีกอย่างนึงนะครับ
ครับผม
ที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะอะไรครับเราไปกลับ home หมดเลยครับ
เพราะว่า เรามาตอนวันปี
เรามากลับ home หมดเลยครับเนาะ
ครับวันปีใหม่นี่คือเรามาว่าหยุดมาหาเล่นหาซื้อนะครับ
นี่ครับ ดูนะครับ
เอาไปไหนครับคุณคิม
นี่นะครับ
อ๋อ
ดูนี่นะครับ
คุณ warp แก๊งเหรอคุณ
ที่เรา
warp บ้านแก๊งเหรอครับ
home ครับลองพับมา home ดูครับนี่ครับที่เราหายไปกี่วันไม่รู้ครับช่างแม่ง
อ๋อโอเคครับนี่ครับ ครับโหพวกผมนี่คืออ้าวนี่ครับเหมือนว่าผมจะ
นะครับฟูอ่ะฟูอ่ะ
ปิดนะครับ ครับอุ้ยคุณคิมมา เหมือนว่าฟาร์มเรามันมาเกิดที่หรือเปล่าครับน้องตัวเล็กตัวนี้ครับมา
อ่ะ เออธนูไม่มี
เอ้า
เอาวัด
กระเด้งไม่นู่นเลยครับ
ไป
ครับคุณคิมไปแล้วคุณไม่พาใส่เพศหน่อยเหรอครับคุณคิมแบบว่าเผื่อ
ไป มา เราก็ถ้าเล่น
ท่านผู้ชมอยากจะแบบว่าใส่
เนี่ยเราก็ทับสปาวครับมา
อ๋อใช่ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อนนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนะครับนี่เซฟ
โอ้ยติด
XU P W T คือไม่รู้ใครนะครับ
นี่ไงนี่คุณยูมานี่เพศนี่ครับเพศอยู่ตรงนี้ครับ
นะครับ นะครับนะครับต้องทำสปานะครับ
XU นะใช่ครับ XU น่าจะเพศหญิงครับอ่ะ
ไม่ใช่ครับนะครับนะครับอ๋อนี่เหรอ
ใช่นี่คนเลือกตรงกลางเลยครับเพศชายครับตรงกลางคือเพศชาย
อ๋อผมเพศทางเลือกได้ไหมอ่ะ อย่าเลยครับ อ๋อเลือกได้อ๋อแล้วถ้าเราไม่อยากไม่ใส่ยศล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอายศออกได้เอาเราเพศออกได้ไหมถ้าเราไม่ใส่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็เพิ่งมาเล่นไม่กี่วันนะ ครับ
ดังนั้นผม
แล้วก็นี่ครับนี่คนเข้ามาใหม่ก็สามารถกดตรงนี้นะครับสมมติใช่ไหมก็ทับสปาวมาปั๊บแล้วก็นี่
นะครับ ใช่ครับมานี่ครับทุกคนเนี่ยอย่าลืมมารับของฟรีนะครับบัตรเช็คชื่อนี่คือสามารถเอาไปแลกของได้นะครับทุกคน
กดที่ขวาได้ครับ ถูกครับแต่ว่าผมรับไปแล้วนะครับ
แล้วก็ของพวกนี้ก็นี่ก็
อะไรผม
เป็นโพ
โพ 20
20 คูณใช่ครับโพ20คูณ20นะคือรับฟรีนะครับผม แล้วก็เงินนี่คือแจก 5,000 ใช่ไหมครับคุณคิม
ใช่ครับ
คือสำหรับผู้ต้นเอ้ยไม่ใช่ผู้เล่นเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบบมาก็กดรับตรงนี้ 5,000นี่ครับแล้วก็
ก็คือเขาแจกครับแล้วก็ของ
อันนี้ก็เป็นพวกแร่ต่างๆอันนี้เป็นเมล็ดอะไรอะเมล็ดข้าวนะอันนี้ผมกดรับให้ดูไม่ได้นะครับ
พวกนี้นี่คือเอาไปขายได้นะ ใช่ครับ นี่ครับลองกดดูนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราเอาไปขายได้นะครับทุกคนต้องลองมาอาจจะต้องศึกษากันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องแบบว่าเอาไปแลกแล้วแบบแลกรับขายได้ใช่ไหมครับคุณทีม
อ๋อ ใช่อันนี้นี่คุณนายอยู่ครับนี่การเวลาออนไลน์
โอ้ยหัวนี่มันไกลปะ นะครับ
นี่สายฟรีก็อยู่ได้ครับนี่
นะครับผมก็มีครับ
ยืนแบบยืน20 นาทีจะได้ใบหนึ่งครับแล้วก็เราก็ลองทับออนไลน์ดูครับนี่
ครับแล้วเซิร์ฟนี้แบบว่ามีกิจกรรมเยอะเหมือนกันครับทุกคน
ลองทับออนไลน์ดูครับ นี่ อันนี้คือ
อยากจะรู้ข่าวสารทุกคนก็มานี่ครับแฟนเพจ Discord เว็บไซต์ได้นะครับทุกคน
TP ไม่ได้
นี่ครับมีนะครับ Facebook
คอนเซปต์อยู่ไหนเซฟ อยู่ไหน
อยู่หน้า spawn เลยเพื่อนเนี่ยกระโดดมาเนี่ย คุณไปผมก็ไม่บอกผมนะ นี่นะครับทุกคนเรากดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีคำว่า Discord ขึ้นมาใช่ไหมครับเรากดตัว T ปุ๊บแล้วเราจะกดว่าใช่หรือว่าคัดลอกทิ้งก็ได้นะครับท่านผู้ชม ทำเหมือนกันทุกอันนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าอะไรจะไปก็ไปครับ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ครับ โอ้ติดบัก
ไปครับ
นี่ครับเอ็กมัด
ขับเอ็กมาเหรอครับ
นี่ครับ ใช่
มา
ค่ะเนี่ยหมูแต่ถ้าใจเย็น
อ๋อนี่คือโซนอะไรครับเนี่ย อันนี้คือโซนอะไรครับคุณคิม
เป็นโซนอันนี้โซนมาใหม่เลยคอนเซปต์
อ๋อ
ใช่นี่มาดูนี่นี่
นะครับ
เนี่ยเราก็ไปขุดคิดมัดมาแล้วก็มาแลกของครับในของ
อ๋อแล้วของก็นี่คือเป็นกล่องสุ่มนะครับ
ใช่ของส่ง
ไปครับเราไปทำให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยครับ
คือเอามาขายได้นะครับอันเนี้ย
นะครับไปเป็น
นี่ อะ
อะไรเพื่อน
อะไรนี่อันนี้คือคนขี้เกียจก็จะมาในนี้นะ นี่เอ้ยขอเปิดกล่องได้ไหมอ่ะอันนั้นคือกล่องใช่ไหมน่ะ
อ๋อคือตรงนี้เหรอ ไหนอ่ะ
ใช่ป่าวะ อาวัด
เปิดไม่ได้นี่มันเป็นของเซิร์ฟนี่
เอา เหรอ โอ้
นะมีไหนลองคุยให้ท่านผู้ชมดูหน่อยไหม
ตรงนี้ ไหนเลยลิโอ้ยนี่ไงกล่องนี่ครับคุณเซฟ
ครับ
ลองเปิดดูครับเอา
อ้าว คุณไปไหนอ่ะ
อ๋อ กดที่ขวาแล้วก็จะได้มา10 กล่องนะอันนี้
นะครับผมขอลองเปิดมาได้ไหม ไหนคุณทิ้งได้ไหมอะ
ไหนโรลี่อยู่ไหนวะนี่
ครับ
นี่คุณเซฟลองไปเปิดดูไหนวะ
ครับอ้าวไหนอะ
มืดจังวะอ๋อนี่หลังต้นไม้นี่
อ๋อโอ้มองไม่เห็นเลยนะนี่
กดที่ขวาอ่ะแล้วมันจะวาร์ปใช่ไหม
อ๋อแล้วเปิดแล้วคืออ๋อก้อนหิมะ
นี่ครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูสัก10 กล่องนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเปิดแบบว่าให้ท่านผู้ชมนะครับ
เกลือจัด
นี่ครับ
เกลือจัด
เกลือจัดครับโอ้โหก้อนหิมะเอาก้อนหิมะนี่คือต้องเป็นสีบล็อกนั่นไง
อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือกวนครับแล้วก็นี่แล้วก็ฟาร์มปั๊บเสร็จแล้วก็ทับ
ว่าละ
X มัดไปเกาะ X มัดกลับทับกลับไม่ได้
ใช่ครับอ่ะฮะทับกลับไม่ได้เหมือนกันแผ่นครับ
ต้อง นี่ครับ
นี่ครับนี่อันนี้คือจุดที่คุณฟาร์มมาเหรอใช่เลยเปิดผมว่าวันนั้นผมเห็นคุณใน
โอ้ ใช่ใช่ใช่เอ้ย ทับ นี่ทับนี่
คุณคิมนะ
นี่นี่นี่อันนี้คือผมนี่มี1กล่องใหญ่2กล่องนี่ตอนนี้เป็นกล่องที่3นี่แล้วนี่ก็ของนี่ครับคุณอาทิตย์ก็คือใครครับบอกเขาไป
ไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับ
เอา ให้โรลี่เอาดูดิ
ไหนแล้วเอาพวกมาจากไหนแล้วเพื่อน
เนี่ยอันนี้ก็คือคุณไนท์นะอันนี้
ไม่แล้วคุณเอาพวกมาจากไหนเหรอ
อยู่ข้างๆอะไรอะ
ไม่คุณเอาพวกมาจากไหนเหรอครับคุณคิม
อ๋อก็ทับไปนะครับทับฟรีครับนี่ทับฟรี
ไม่ใช่ครับแบบว่าพวกแบบ enchant นะครับ
ทับฟรีครับฮัลโหล
ฮะพวก enchant นะ
ถ้าเพราะว่า ต้องทับฟรีครับเพราะว่า enchant มันจะแบบตีแตกเลยครับมันต้องทับฟรีมาขุดเอานะครับ
ไม่แล้วครับแล้วอ๋อคุณใช้ฟรีเนี่ยนะตีเหรอ
ใช่ใช่หรือว่านี่ทุกคนอาจจะแบบว่าถ้าคนเล่นใหม่ใช่ไหม
อืม
ก็ต้องทับไป spawn ก่อน
อืม
spawn
อืม
เสร็จปั๊บมากดอันนี้ไอเนี่ยกลมๆเนี่ย save มานี่ save
อันนะครับอันนะครับเดี๋ยวผมขอโอเคครับกดอันกลมนะครับ
ทับ spawn มา นี่แล้วเราก็มานี่กดที่ขวาปั๊บแล้วกดนี่
ครับ ครับผม
warp โซนต้นไม้ไป
สวนต้นไม้
ใช่ครับ
ขอพอต้นไม้เหรอครับ
warp โซนต้นไม้ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับสวนต้นไม้ครับโอเคครับแล้วไงต่อครับ
อ๋อ แล้วก็กดที่ขวานี่นะครับไปนี่
กดที่ขวานี่นะครับ
แล้วก็มันก็จะสุ่มจุดเกิดนะแล้วเราก็บินหาไปเรื่อยๆอ่ะบินหาหิมะนะครับตามนี้โอเค
อ๋อ เมื่อกี้คุณ
แต่
set home ไหมเหรอเดี๋ยวผมขอไปนี่กันนะแต่ผมไม่มียศแบบคุณนะผมขอต้อง
ว่าผมเจอจุดละ ใช่
TP ไปก่อน
ขอกลับที่เดิมก่อนนี่มาละมาโอเซบัมมา
เอาแป๊บนึงนะผมไปวับหาใครนะแป๊บนึงนะครับ
อันนี้ก็ขุดไปเยอะแล้วนะคือไม่ต้องสืบเลยนะ
มันจะ ครับ แล้วคุณมี trick ไหมนะคุณคิมว่าต้องทำยังไงถึงนั้นนะ
ขุดก็ขุดไปเรื่อยๆครับแค่นั้นนะครับ
โอเคครับนี่ก็คือเป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนที่แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราได้เงินครับ
นี่แล้วก็มีคนกระซิบมาบอกว่า คนเพิ่งมาเล่นวันแรกทับ
ว่า
TP กดที่เนื้อหมูไหนลองดูสิ TP
TN ทับ TN แล้วก็กดที่เนื้อหมูนี่เนื้อหมูเดี๋ยวผมขอเนื้อหมูเสร็จเนื้อหมูเสร็จแล้วกดอันไหนต่อเลยกดอันซ้ายหรือขวามันมีเนื้อซอมบี้กับเนื้อหมูซ้ายซ้ายเนื้อหมูใช่ไหมโอเคไหน ไหนทำได้นะครับแต่ผมไม่ว่าจะเก็บของครับอ๋อแล้วเขาชื่ออะไรครับเขาชื่ออะไรเขาไม่ได้ชื่อโอลาฟพูดครับอ๋อนี่ครับตามนี้ขออนุญาตครับอันนี้เอาทำอะไรนะครับโอ้ยเจอใครเจอใครเจอใคร มีสองแบบผมจะไป
นี่ครับขุดขอประมาณนี้ก่อนนะครับ
โอ้ อ๋อตีหมูได้ด้วยอ๋อ
ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม
แต่ผมไม่ดับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปแนะนำมานิดหน่อยครับ
นี่ฟาร์มเมชิวฟาร์มเมชิวครับ
ก็คือ เรามาที่ SAWN นะครับใช่ไหมอ้าว
อ๋อตีไม่ได้
SAW อ่ะไม่ได้นะครับ SAWN
นี่ตีไปเนี่ยฟาร์มไปเลยครับตามนี้แหละครับไป
นี่นะครับทุกคนมาเราเกิดมาที่ spawn ใช่ไหมครับ
แต่ว่าผมก็ไม่เคยมาฟาร์มนะ
นี่นะครับคือท่านผู้ชมนี่คือว่ามันจะมี2โลกให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับ
อ่ะ
ว่าทุกคนนี่อยากจะได้แบบพื้นที่เรียบหรือว่าแบบว่าไม่เรียบนะครับนี่คือแบบว่าถ้าเราจะสร้างบ้านตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่เรียบนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นบ้านสวยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ กดที่ขวาครับ นี่ครับ นี่แต่ว่าอันนี้เราสุ่มจุดเกิดอันนี้นะเผื่อแบบใครไม่รู้ก็สุ่มที่ทางบ้านตรงนี้
โอ้โห โอ้โห คนนี้อยู่โลกเดียวกับเราบ้านโคตรใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะคนนี้มาวางของไว้
โห บ้านใหญ่มากบ้านใหญ่มากขออยู่ด้วยได้ไหมครับ
มีโซนสองที่นะมีโลกกว้างอันนี้คือโลกกว้างสร้างบ้านได้เหมือนกันนะครับ
เขาโอ้โหเขาน่าจะรู้อยู่แล้วครับคุณคิมอันนี้ท่านผู้ชมน่าจะรู้
แล้วก็ ไอ้ต้นไม้เมื่อกี้นะโอเคแต่เราขออนุญาต
แล้วก็มีอีกที่นึงครับเผื่ออาจจะเป็นแบบว่าเด็กๆน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆนี่อาจจะแบบมาเล่นครับนี่นะครับน้องๆหนูๆอาจจะชอบแบบว่าโซนต้นไม้นะครับ
กลับบ้านกัน
เผื่อน้องๆหนูๆนี่อาจจะแบบว่าเล่น survival มาแล้วก็แบบไม่ชอบพื้นที่เรียบๆนะครับมาแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับนี่โอ้โหแล้วดูครับ
เออ ใช่ครับ
จะเจอแบบนี้นะครับ
เอ้ยนี่มีแข่งพิมพ์เร็วด้วยนะลืมบอก
โหดูบ้านเขาสิครับท่านผู้ชมโอ้ย
เดี๋ยวนะมีแข่งพิมพ์เร็วด้วย
อ๋อมาไม่ได้อ๋อบ้าน private นะครับ
พิมพ์เร็วเขาอันเขา พิมพ์เร็วมันต้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะไม่เห็นมีบอกเลยรอบเนี้ย
แต่ว่าบ้านของพวกผมนี่คือเราอยู่กันในอันนี้ครับพื้นที่เรียบนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า <coughs> เพราะอะไรครับคุณกิม
อ๋อรู้แล้วสงสัยน่าจะไม่ได้เปิดฮะ
เพราะอะไรครับคุณกิมที่เราอยู่กันในพื้นที่เรียบครับ
เพราะว่าเราขี้เกียจไปหาตรงนี้ครับโซนนี้ดีกว่า
เพราะว่าเราขี้เกียจเคลียร์พื้นที่เอ้ยเคลียร์พื้นที่นะครับนี่ครับโอ้โห อันนี
โอ้โห้
ฟาร์มอ้อยนี่ผมเป็นคนทำเองนะครับแล้วก็แครอทนี่ก็ผมด้วยนะครับ
เนี่ย เฮ้ยอันนี้ช่วยกันทำด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ฟาร์มข้าวที่ผมโอ้โหที่ผมไม่ได้มาอยู่หลายวันนี่คือผมก็มาทำนะครับนี่ครับแล้วก็จุดแหล่งรวมนะครับ
ใช่ครับ
ที่ผมแบบว่าเก็บของครับ
ไหน
ปึ๊บเราต้องเดินมาดูกันนะครับ
เออ ไป
อาจจะทำระบบไม่ยากครับมีสอนใน YouTube นะครับผมก็ให้เพื่อนผม
ใช่ครับไปหาเองเลยครับ
ผมก็ให้เพื่อนอะไรเสียงอะไรครับคุณกิม
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ให้เพื่อนผมแบบว่าเป็นคนจัดการเพิ่มระบบนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีคนมารับซื้อได้นะพวกข้าวใช่ไหมครับคุณกิม
โอ้เต็มโอ้เต็ม ใช่ใช่ตอนนี้กำไรดังดีเลยมีข้าวกา
นี่ครับท่านผู้ชมนะนี่ท่านผู้ชมแบบว่านี่ใช่ไหมครับแบบว่าอยากจะขายของนี่คือกดทับ
ขวดเนเธอร์
shop นะแล้วก็ของครับอยากจะขายก็คือขายได้แต่ละเอ๊ะใครทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับ มีธนาคาร
นี่นะครับฟาร์ม Nether ใครเป็นคนทำวะเนี่ยคุณทีมบอกผมได้ไหมเนี่ย
ช่วยกันสร้างครับ
โอ้แล้วแบบว่าได้เงินดีเหมือนกันนะครับฟาร์ม Nether เนี่ยครับฟาร์มโอ้โหหลายกล่องนะครับ
นี่ผมทั้งหมดทั้งเนี่ยทั้งหมดสามแถวสามแถวประมาณเกือบ2
รวยเลยครับ
ล้านเนี่ยเห็นเงินบนขวานี่ไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยขวาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เงินเกือบ2 ล้าน
แล้วฟาร์มโกโก้คันนี่ได้อะไรมาครับเนี่ย
ไหนโกโก้ขั้นไหน
นี่ครับฟาร์มโกโก้นะครับ
ก็ฟาร์มแล้วก็น่าจะไปขายครับแต่ไม่มีใครขุดเลย
อ๋อนี่ครับนี่ครับนี่ครับ เป็นบ้านที่เพื่อนของผมชวนมาพวกผมมาเล่นครับโอ้โหเราต้องมาแยะบ้านเอ้ยต้องมาแวะบ้านเพื่อนนะครับโอ้โหสวยมากครับ นี่ครับเป็นบ้านของโคล่ามานะครับ แล้วนี่ครับเป็นของบ้านของแสนศักดิ์นะครับเขาอาจจะสร้างบ้านไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับตรงนี้
โอ้ย <laughs>
เขาอาจจะแบบว่าสร้างไปก่อนนะครับโอเคครับแล้วมีจุดไหนที่น่าอ๋อ ลืมจุดนี้เลยท่านผู้ชม
จุดไหน
นี่ครับจะน่าจะเป็นจุดไฮไลท์ของคลิปเราละ
จุดอะไร
ก็คือทับบอลนะครับคุณเฮมทับบอลครับ
นี่บอสนี่จุดสุดท้ายละ
ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับเป็นคือ
ฟาร์มของ
เซิร์ฟนี้นี่คือมีระบบว่าฟาร์มบอสนะครับ
นี่ครับ
แล้วบอสนี่คือแบบว่าเอาไปแลกของนะครับนี่คือครับท่านผู้ชมถ้าเวลาจะดูเวลาบอสเกิดนี่คือกดตรงนี้นะครับ
กดที่ขวานี่อันนี้คือบอสเกิดแล้ว
นี่ครับหินซ้ายล่างนะครับ ใช่ครับก็คือบอสเกิดแล้วนะครับไป
แล้วเราก็กดที่ขวาเข้าไปเลยไป
เรากดเข้าไปครับ
ลองตีดูหน่อยวิเฮ้ยผมขอใส่กอก่อน
ได้เลยครับเพื่อน เราจะดูเดี๋ยวดูผมนะครับ
นี่ปั๊บ อ่ะ
ครับไป
นี่แล้วอันนี้ขายได้เหมือนจะขายได้ละแสนนะ นี่ครับพวกเพชรพวกทอ็งก็ประมาณนี้นะ
เราก ถ้านั้นตายเราก็มาดูได้เรื่อยๆครับท่านผู้ชมแบบ
แล้วก็ทับบอสต่อครับ
ตีย้อนกันครับไป
โอ้ตีย้อนไหวเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไปด้วยครับ ปิง
มาทำไมครับ
มาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วโอ้ย โอ้ย
ไม่ไหวครับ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 หมายถึงว่าผมอะไม่ไหวครับ
เอาวัด เอา โอ้ย โอ้ยจะตายจะตาย
เอ้ย ใช่เหรอ
โอ้ย
ไหวเพื่อนไหวเพื่อนโหเราฟังของเทพจัดเราฟังของเทพจัดโอ้
โอ้ย เออ ไม่
ย
save เราอันที่กูให้มึงไปไหนแล้วเพื่อน
ให้อะไรอ่ะ
โอ้ไอ้นั่นอ่ะ
อ๋อไหนมันอยู่ไหน
สวยมันต้องกดคลิกซ้ายครับฮัลโหล
เนี่ยเหรอ ตาครับโอเคครับโอ้โห easy ไหมครับคุณยิม
อันนี้ของผมมันไม่ค่อยโหดนะต้องใช้ของเซฟแบบมันตายง่าย
นะครับของของผมก็คือซื้อมา 3 ล้านครับท่านผู้ชม
วะเรา ก็กลับ home กันดีกว่าไป
ไปครับกับโค้ชครับมาอ้าวผมกดอะไรเนี่ยผมทับอะไรเนี่ยทำไม ไปครับคุณคิมมาขึ้นเราขึ้นมา
นะครับ เดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่าครับไป
บนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมแล้วก็ช่องคุณคิมด้วยนะครับ
ใช่ครับ ถู ก ใช่ครับ
ก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง IP ไว้ที่ใต้คลิปครับ
ใช่ครับทิ้ง IP ไว้ใต้ link description นะครับผมไป
ฮะใต้ description ไหมล่ะครับ
โอเคครับที่
โอเคครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปครับเจอกันครับ
ซีย่าครับไป
เปี้ยว